ป๊าด ที่สุดของขวย ขวยหนูแพงเป็นไหว
แม่นครับ
หนูแพงเนี่ยเนาะ ปื๊ด
พูดอะ ห้อยมันขวดคู่หมกใหญ่หนึ่งเนาะ
โอ้ย เมื่อนี้เจอไม้เด็ดข้างแท้ สุดยอด สุดยอด
ใส่เบิ่งล่ะห้าหมานมื้อแลง
ต้องบอกว่านี่คือ ที่สุดของขวยหนู ของปีนี้เลยครับพี่น้องครับไม้นี่ สุดๆนะครับผม อื้อหลังนั้นก็ถือครับผม นี่หนูขาตั้มแท้นี่ก็ถือครับผม โอ้โหถือคู่หลังพี่น้องครับ ไอ้นี่ หูยหลังแรกโดนเลยครับผม แต่ว่าคือเป็นหนูอันนี้ หนูขาตั้มครับพี่น้อง อุ้ยบักใหญ่ โดนครับผมเอ็ดเลียดเลยปากหูไปไหน สูตรเด็ดเท้าอ่ะ เมืองอรด เมืองห้อยมันขวดอีกพี่น้องครับ เมือง สวัสดีครับผมพี่น้องครับ ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม เมืองอันนี้พี่น้อง ขวยหนูล้วนๆเลยครับผม ไม่ ขี่รถมาอยู่ข้างทาง เมืองพี่น้องครับ เมืองห้อยใหม่ๆมือเศร้านี่ เป็นหนูขาต่ำหรอวะนี่ หนูยังเข้ากับดักครับทางงามปานนี่ ของหมักด้วยล่ะ หนูขาต่ำพี่น้อง โอ้โห ที่สุดของหมาย ใหม่ๆเลยครับผม ลุ้มมันไว้นี่แหละ หมายเด็ดแห้ง ชิบ เจอกับเหยื่อสูตรเด็ดเท่า หน้าแรกนี่ต้องนี่แหละครับเข่าครับ ที่ใต้กับเข่าอยู่ แต่ว่าบ่เดี๋ยวมาเอามาครับ เหยื่อง่ายๆ กับหมายงามๆเป็นไง ขวยหนูบักย่างหลาย ขวยหนูเต็มอยู่ในอวดบ่เห็นเด้ เอาคือประดัก ป๊าด ที่สุดของขวย ขวยหนูแพงเป็นไหว
แม่นครับ
หนูแพงเนี่ยเนาะ ปื๊ด
พูดอะ
โอ้ย
ห้อยมันขวดคู่หมกใหญ่หนึ่งเนาะ
เมื่อนี้เจอไม้เด็ดข้างแท้ สุดยอด สุดยอด
ใส่เบิ่งล่ะห้าหมานมื้อแลง
ครับ
เดี๋ยวไอ้ไปปล่อยงัวมัน
ครับผมโอ้ขอบคุณหลายๆครับที่ พามาเมืองใหม่โอ้ เมือง เมืองพี่น้องสะอ่อนเมืองเมืองขวยนี่ เมืองขวยนี่เอารวด โอ้ยขี้ไตบ่ได้เอามาครับ เป็นแต่ใส่ขี้ไตแท้ เมืองในเปียง ใส่เป็นปากหูนี่แหละ โอ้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 ตายตาย เจ้าของพื้นที่มันพามาเมืองเลยครับ โมเมนต์ตะแคนี่เลยพี่น้องครับน้ำ เดี๋ยวผมสิถ่ายเมือง เดี๋ยวขอใส่ก่อนใส่ปากหูนี่แหละ ต้องบอกว่านี่คือ ที่สุดของขวยหนู ของปีนี้เลยครับพี่น้องครับไม้นี่ สุดๆนะครับผม เมือง แต่ละหม่อง กลับใส่จนเหมิดเลยครับ หนึ่งสอง ขวยใหญ่ที่สุดตั้งแต่ใส่มาของปีเลยตั้งแต่ปีปีที่แล้วกับว่าใหญ่ปานนี้ เมือง สามสี่ อุ้ยผมไปใส่อยู่ในห้วยไว้สามหลังครับไม้ขีดไล่ ห้าหกเจ็ด มึงในเปียงพี่น้อง มึงขวยไม่ต้องใหม่ๆเลยครับ มึงผมใส่ แปดหลังครับอยู่นี่ โอ้โห โอ้โห สุดยอดที่สุดของขวยหนู ของปีครับ มันอยู่ในทีเพิ่น ก็เลยบอกมีคนเข้ามาครับ มองหันว่างามแล้วหนูขาต่ำ ใส่ไปสี่หลังสิบสอง ใส่ไปในห้วยอีกสามสิบแปดครับผม โอ้สิบห้า นับแบบเลย มันมีมิมเลย สุดยอดครับพี่น้อง เดี๋ยวจังได ถามว่าลุ้นกันมือเศร้าอู้หู ยางกับเมืองทางนี้กัน ต้องมีอีกแหละ กลับเมือแล้ว ระหว่างยางมาเมืองครับ นี่มันมีสระอยู่นี่ ใกล้ๆถึงหน้าเพิ่น บ่กล้าเข้าไปดอกพี่น้อง เพราะทางนี้บ่ดีปานใด ทางนี้มันบ่แลนครับ มีห้อยอยู่แต่ว่าเป็นห้อยเก่า ทางดีอยู่ฝั่งพุ่นล่ะพี่น้อง ฝั่งเดียวใส่พุ่นล่ะ สุดยอดของขวย ของปี โอ้โห มื้อเช้าเจอกันครับ พี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องครับ อีสานบ้านเฮา หน้าแล้ง ได้เวลามายามหนูคือเก่าครับผม ตั้งแต่ดักหนูมาผมก็มา มื้อนี้แหละครับ โคตรขวยหนูพี่น้องครับ เป็นหมายที่งามที่สุดเลยครับตั้งแต่ดักมาเลยนี่หมายแรกว่ามันคักแล้วเด้ พูนครับหมายที่ผลมันจังแห้งครับ ขวยใหญ่หักใหญ่เนี่ย เยอะหลาย กาบเฮาประมาณ สิบกว่าหลังอายุนี่ เอา กับดักเดีย เรียบร้อยครับผม ใส่ไปซี่หลัง เฮ้ย อย่าว่ามันกัดเสียขาดได้พี่น้อง ไม่ มันกัดเสียกผมขาด กัดเสียกผมขาดเสยครับ หนูน้อยไหม คือจะเป็นตัวอื่นครับ ตัวอื่นกัดบ่พี่น้องเมืองนี่ เนี่ย อื่นหลังนั้นก็ถือครับผม นี่หนูขาตั้มแท้นี่ก็ถือครับผม โอ้โหถือคู่หลังพี่น้องครับ เนี่ย บ่เหลือครับพี่น้องครับ บ่เหลือ ขาต่ำ ขาต่ำน้อย ขาต่ำน้อย หลังนี้ก็ขาต่ำน้อยเนี่ย ขาต่ำน้อย เรียบร้อย ถือหางอีกแล้ว อู้ตัวนี้ตัวใหญ่ นี่ใหญ่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอจัดการก่อนพี่น้องครับเพราะว่า เดี๋ยว มันจะกัดมือครับ สองตัวเลย งูพี่น้องถือหางจนมุนหมดครับ นี่คือเป็น ตัวใหญ่สุดมันแหละครับ ก็ลูกสอง ตัวนี้ก็ถือหางคือกัน ผมจัดการโอ้เกือบขาดครับหาง ใส่ไปซี่หลังครับผมพี่น้อง สามตัวเลยครับเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ผลงาน สี่หลังสามแต้ม <laughs> เป็นไงครับผม จังว่าพี่น้อง อันนี้แค่น้ำจิ้มเลยออเดิร์ฟ ของเที่ยจะพุ่นครับผม โคตรขวยหนู <laughs> ต้องใส่ครับนี่เลย ขอให้ใครขออภัยทำบสุภาพ เห็นหมายจนตกใจนะพี่น้องครับขวยใหญ่หลาย งามหลายแต่เบิ่งสิเขาจักโตป่ะครับ ประมาณ ประมาณแปดหลังครับผม ใส่ไว้เจ็ดคือแปดนี่แหละ มีอีกในห้วยก็มีเลยครับผมไปใส่ไว้ ก่อนที่มาพ่อไม้นี่ ไปหาใส่น้ำห้วย ไม้ขี้เหร่ไล่ดอกน้ำห้วย ใส่ไปสามหลังห้อยเก่าๆมา โอ้ ตื่นเต้นครับผมนอนกับบ่หลับ คิดน้ำ ไม้นี่ หูยหลังแรกโดนเลยครับผม แต่ว่าคือเป็นหนูอันนี้ หนูขาต่ำครับพี่น้อง นี่ไหม มึงครับนี่ กลางตัวเลยครับผม ตัวที่สี่ อุ้ยถมกลับเรียบร้อยครับผม อุ้ยบักใหญ่ โดนครับผมเอ็ดเลียดเลยปากหูไปไหน สูตรเด็ดเท้าอ่ะ เมืองอรวด เมืองห้อยมันขวดอีกพี่น้องครับ เมืองครับผม นี่นะจะเป็นหนูขาตั้มดอกครับนี่ เมืองถมกับดักผม มีอีก หนูบืดครับอยู่นี่ โอ้เสียดายถมกับดัก ถมกับดักก่อน พูดอะของแท้เขาอ่ะ มันสิรอดอยู่วะถ้าสิหมายงามปานนี่เนาะพี่น้องครับ <laughs> ตัวที่หาเลยครับเนี่ย ลีลาอย่างคักเลยพี่น้อง ใส่ปากขวยบ่เหลียครับผม มีตัวนี่เข่าเลยมึงขวยเอาลวดใหญ่คือน้อย <laughs> น้อยคือใหญ่พี่น้องครับ อันนี้แค่ขวยน้อยวันนี้ โอ้โหหนักตึง หนักตึงครับผม พี่น้อง หุ่นหลังหนึ่งอยู่ทางไหนหุ่น กลับบ่เห็นครับผม เฮ้ย เฮ้ยกลับอยู่ใส เมืองขวยนี่ผมสะออนตะขวยนี่แหละพี่น้อง นี่คักไงเนี่ย โอ้ยบ่ดีดกลับบ่ดีด กลับอยู่อยู่แต่ว่าบ่ดีดครับผม ไม่หนูตัวนี้ไหม หาแต้มแล้วครับผม เมืองพี่น้องห้อยมานั่งกินครับบ่ดีด โอ้ย เมืองขวยนะแบ่งพี่น้องครับใหญ่กว่าคน ไอ้ยะหลังนี้บ่เข่าเลยครับ เนี่ยกลับผมเหมือดก่อน โอ้ยหนักเลยครับพี่น้องครับกระเป๋าเขา ว่ามันหางงู ตกใจหมด ฮะ ขวยนี่งามๆคือบ่เข้า ห้อยควัดไม่เต็มเลย สองหลังครับผมลุ้นกัน ลุ้นกันลุ้นกัน เป็นไง หนูซิ่งตาสวดเข่าครับผม โอ้ นี่ขาดเครื่องอยู่นี่ หลังนี้บ่เข่าห้อยนางกินเข่าเต็มอยู่ เอาถือว่ามาเสิร์ฟก่อนพี่น้องครับ มาเสิร์ฟเสิร์ฟเบิ่งซื่อๆได้นี่ โคตรขวยเลย โคตรขวยหนู โอ้ถ้าได้ขี้ไต่มาก็ดีๆครับกลับมันสิบ่ดีดก้อนนะครับบ่เป็นหยังเด้ เดี๋ยวผมสิมาล้างเหรียญมันใหม่ครับโดยอาการเอาขี้ไต่มาใส่ ขี้ไต่แล้วก็ข้าวสารนี่แหละ เบิดแล้วครับ ถ้าใส่เข่ามีสิทธิ์ หนูน้อยสิเข่าก้อน ก็คือหนูซิ่งนี่แหละ สิเข่าก้อนกลับเฮา เขากลับเฮาก่อน แต่ว่ากับเข่าดีก็ขี้ไต่อยู่เข่า มันก็เสี่ยงครับ มึงพี่น้อง มึงขวยรถครับ มึง คลิปนี้อาจสิยาวจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าไปหลายหมาย นี่เอ็ดเลียดอยู่นี่เป็นไหน บักใหญ่อ่ะคนห้อยควัดถมกับดักห่อพี่อ่ะ แล้วห้อยหนูเลยพี่น้องครับเนี่ย เบิ่งไป บ่อึดครับหม่องใส่ ปีนี้ เดี๋ยว ไปไม้เอื้อนก่อนอีกจักสองมือ ถ้าว่าฝนตกให้ฝนมันตกก่อน มันก็จะเบิ่งห้อยง่ายครับ ว่าหม่องใดแลนบ่แลน เฮียห้อยหนูแลน ผมบ่ได้เอาบ่วงมาใส่ ห้อยแลนดีครับพี่น้องเดี๋ยวเจอบ่วงน้ำ มือมาใส่ไม้นี่ไหม เอาบ่วงมาเล็ดมาน้ำครับ ดักอึ่งตึงพี่น้องครับหนูหาตัว ทั้งกับดัก โอ้ย เมือน สวยเลยเด้ครับนี่ว่าไม่ธรรมดาเลยพี่น้องสวยเลยเด้จะเว้นขึ้นสูงอ่ะ อย่างนึงอยู่นี่แหละพี่น้อง ลงยากยาก โอ้ย อุ้ย มันคาบกับผมออก กินเหยื่อครับผมพี่น้อง อุ้ยขี่บอกยังไง มีหนูครับผม ป๊าด ฮอยนางกินเหยื่อจนเบิด เดี๋ยวมาล้างแค้นมันตัวนี้ไม้นี่ คาบกลับออกเสยอะ ลงไปยากครับ ขี่ก้อนบักย่างใหญ่ครับเบิ่ง มันดึงกลับผมบอกกินเหยื่อ กลับผมบดีด จะสั่นเสร็จเลยเด้อบักนี่ ไปครับอีกสองหลังสุดท้ายครับ อยู่หัวมุมพุ่น ใช่ละ ลงผิดหม่องครับผม พี่ครับ ย่างบักย่างยากเลยใส่ก็ใส่ยาก ผมก็ยังคุ้มมาใส่อยู่ อุ้ยโดนครับ มดแดงจอหมดพี่น้องครับคุณ อุ้ย เรียบร้อยครับผม นี่สองหลังครับ ฮอยมันกิน ผมมีขวยทำ ไม่มดแดงคือถอนขนให้พร้อมนอบาน พี่น้อง <laughs> ถึงจะเว้นหมดละวะครับ โอ้ ตัวที่เท่าใดแล้วครับนี่พี่น้อง น้ำห่วยก็ยังเด็ดอยู่คือเก่า ตายก็โดนแล้วครับมดแดงถอนขนให้แล้ว โอ้ บ่หน่อยเด้อครับผม เบิ่งในแบ่ง บ่หน่อย เกือบมีกินเหรอ ถึงจะเว้นเว้นหมดเลยครับนี่ อึ๊บ โอ้ย เม็ดครับผม ที่ผ่าหลัง กลับห้องทั้งหมด ไปสรุปผลงานกันครับ เฮ้ยถ้าหลังเมื่อกี้ดีดีดีจังครับได้พี่น้องครับ โอ้ยนางกินเข่ามาขี่ก้อนบักย่างไงไหม ตัวบ่น้อยแท้ละ ไปครับผมไป สรุปผลงานกันครับ นี่แหละครับ มองบักกล้วยหนูใหญ่เฮา โอ้สูสีกันกับตัวใดสุดท้ายเลยพี่น้องครับมึง ท้องไข่เหรอ ถือตะเวนคัก มดแดงก้อยหนูในห้วยนี่ตัวงามครับ เบิ่งมดแดงถอนขนให้พร้อม ดมบ้างแล้วว่าท่านมีกินครับ แต่ว่าก็สิเริ่มแล้ว บ่เป็นหยังเบิ่งมดแดงถอนขนหางให้พร้อม นี่ ติดหางครับผม กลางตัวหนูขาตั้มครับ หนูขาตั้มสี่ หนูพุกสองครับผม หกแต้ม ต้องมีการล้างแค้นกันเกิดขึ้นแท้ละพี่น้องครับหมูไม้ขวยนั่น เอาบ่วงมาใส่ละครับพี่น้องครับบ่วงแล้วก็ขี้ไต้ กาบเหล็กเข้านี่แหละแล้วก็ขี้ไต้ เดี๋ยวเจอกันอย่างแน่นอน แต่ว่าต้องเว้นไปอีกก่อนครับก่อนสิมาใส่ เดี๋ยวมาใส่ต่อกันหลายมันหู้ครับ หนูมันฉลาดขึ้นกันนี่พี่น้อง <laughs> หกแต้มสวยๆ โอ้โห จังครับพี่น้องครับช่วงนี้ บ่มีคำว่าพลาดเลยตั้งแต่ดักหนูมาปีนี้ได้สู้มือครับหนูหลายคักหนูหลายแห้ง มีแต่คนบอกให้ไปดักอันนี้เพิ่นก็บอกให้ไปดักให้ได้พี่น้องครับหนูมันกัด กันแท้กัดหญ้าอีหยังเพิ่น นี่แหละครับหน่วยกำจัดหนูพี่น้อง ถือว่าจังคักปีนี้เป็นปีที่หนูหลายคักอยู่ ได้มาบ่แม่นได้น้อยเอ้า ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม อย่าลืมกดติดตามให้น้ำแน่เด้อสำหรับผู้ผ่านไปผ่านมาก็ได้ครับฝากไว้น้ำแน่ช่องน้อยๆของคนอีสานบ้านเฮาช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม ขอบคุณหลายๆครับ ที่เขาก็มาให้กำลังใจกันตลอดเด้อหลายๆท่าน พี่น้องผู้ผ่านไปผ่านมาสุขสุขคนนั่นแหละ ขอบคุณหลายๆครับผม <laughs> นี่บักใหญ่สุดเลยแหละหนูขาต่ำใหญ่สุดนี่แหละครับสุดๆแล้ว อ่อนเอเลยผมสังหารมัน นี่คือรุ่นกลางๆสวย